ประเด็นใหญ่สำคัญในวันนี้เริ่มมาจากเรื่องของการที่ตำรวจปคบครับร่วมกับอย.ไปจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด 9 คนนะครับมีการลักลอบจำหน่ายยาที่ผิดกฎหมายนั่นคือฟาวิพิราเวีย ยาเหล่านี้ไปจำหน่ายด้านออนไลน์ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าปมมันอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งในผู้ต้องหาคนนั้นเป็นผู้บริหารระดับสูงของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครอย.ตั้งข้อสังเกตว่าการได้ยาเหล่านี้ไปจำหน่ายเพราะเป็นการเบิกใช้สิทธิ์สำหรับผู้ป่วยโควิดแต่ไม่ได้ใช้ลักลอบเอาไปจำหน่ายออนไลน์แทนครับ ยาฟาวิพิราเวีย 390 กล่องนะครับเป็นของกลางที่ตำรวจปคบตรวจยึดได้หลังจากร่วมกับอย.ไปตรวจค้นเป้าหมาย 8 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัดแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 9 คนด้วยกันนะครับผู้ต้องหาให้การกับตำรวจว่าได้ซื้อยามาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งสั่งซื้อมาในนามของโรงพยาบาลจากองค์การเภสัชกรรมแล้วนำมาจำหน่ายทำกำไรต่อครับต้นทุนแต่ละกล่องเนี่ยอยู่ที่ 1,600 บาทต่อกล่องแต่ว่าเมื่อเอามาจำหน่ายทางออนไลน์สามารถจำหน่ายได้ถึง 4,000 ถึง 8,000 บาทเลยทีเดียว ตำรวจบอกว่าหนึ่งในผู้ต้องหาครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยเป็นผู้ที่มีรายชื่อนะครับเป็นผู้รับซื้อยาต่อจากโรงพยาบาลในราคากล่องละ 2,000 บาทนั่นเอง สำหรับยาฟาวิพิราเวียยี่ห้อฟาเวียนะครับผลิตโดยองค์การเภสัชกรรมเป็นยาควบคุมพิเศษที่ต้องจำหน่ายทำให้มีการทำบัญชีเบิกจ่ายแล้วก็นำออกมาได้ซึ่งอันนี้ต้องไปสอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยโควิดแล้วก็มีการทำบัญชีการสั่งจ่ายยาไปยังสถานพยาบาลต่างๆส่วนจะมีการสวมสิทธิผู้ป่วยโควิดเบิกยามาหรือไม่นั้นตอนนี้ทั้งทางตำรวจทั้งทางอย.ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบค.มีการนัดประชุมในวันศุกร์นี้โดยทางกระทรวงสาธารณสุขครับจะเสนอแผนการให้บริการวัคซีนและมีความก้าวหน้าแผนรองรับการเปิดประเทศและการระบาดโควิด -19 ของปี 2565 ด้วยนะครับรวมถึงเดี๋ยวจะมีการเสนอปรับระดับโซนสีตามพื้นที่แต่ละจังหวัดด้วย นอกจากนั้นครับมีรายงานสถานการณ์แนวโน้มการแพร่ระบาดและผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการประชุมด้วยนะครับ เกิดเคสขึ้นอีกแล้วครับสำหรับกรณีสาวไม่ตรงปกนะครับมีการหลอกลวงทางด้านออนไลน์ครับใช้โปรไฟล์รูปของคนอื่นทั้งที่ตัวเองไม่ใช่ตัวตนจริงๆแล้วครับแล้วก็ไปหลอกทำให้หนุ่มใหญ่สายเปย์คนหนึ่งจะต้องเสียทรัพย์หลงให้รักหลงให้ตายใจแล้วก็หลอกให้เหยื่อนั้นโอนเงินมาให้โอนไปกว่า 200,000 บาทปรากฏสุดท้ายหายไปแต่ตำรวจจับกุมตัวผู้หญิงคนนี้ได้พอเจ้าตัวที่เป็นผู้เสียหายไปเจอตัวโอ้โหคนละเรื่องกันเลยครับ พ่อม่ายสายเปย์รายนี้ครับอายุ 59 ปีนำหลักฐานบทสนทนาในไลน์แล้วก็ใน Facebook เอาไปมอบให้กับตำรวจที่สภ.สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับหญิงสาวรายหนึ่ง ผู้เสียหายเล่าให้ฟังครับบอกว่ารู้จักกับหญิงสาวรายนี้ทาง Facebook แล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ตกหลุมรักนะครับเพราะอีกฝ่ายสร้างโปรไฟล์ด้วยภาพผู้หญิงสุดแสนจะสวย ผู้หญิงอ้างครับว่าตัวเองนั้นเป็นตำรวจตชด.ครับคุยกันมาเป็นปีๆแบบไม่เคยเจอตัวจริงนะครับฝ่ายหญิงก็จะอ้างเหตุผลสารพัดเพื่อจะขอยืมเงินทั้งน้องชายเสียชีวิตทั้งรถเสียทั้งขอยืมเงินโอนไปให้คุณแม่ อีกฝ่ายก็บอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะมาอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาด้วย ทำให้พ่อม่ายสายเปย์รายนี้ตอบกลับไปบอกว่าให้ไปลาออกจากราชการได้เลยแล้วก็จะให้เงินใช้เดือนละ 30,000 บาทเลยทีเดียวครับหลังจากได้เงินไปหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งหมดกว่า 200,000 บาทฝ่ายหญิงก็ค่อยๆจากหายไปจากชีวิตไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยไปฟังเสียงพ่อม่ายสายเปย์เป็นผู้เสียหายรายนี้ครับ
นี่ก็รู้จักมาทางเฟซนะครับ ก็คุยกันมา เป็นปี แล้วก็เขาก็ขอยืมเงินผม ที่เขามีปัญหาการเงิน เขาอ้างตัวเป็นตำรวจอย่างเนี้ย อ้างตัวเป็นตำรวจมีปัญหาขอยืมเงินผม แล้วผมก็ให้ยืมไปเนี่ยตั้งหลายแสน และถึงที่สุดเนี่ยที่แกจะมา หาผมเนี่ย แกก็หลอกผม ผมคิดว่าผมโดนหลอก
วันนี้แหละครับได้เจอตัวเป็นๆกับผู้หญิงรายนี้นะครับเจอเป็นครั้งแรกหลังจากที่ผู้หญิงรายนี้ถูกตำรวจจับได้พ่อม่ายสายเปย์ถึงกับสะดุ้งเลยครับบอกว่ารูปไม่ตรงปกเลยโปรไฟล์ก็ไม่ตรงด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตำรวจตชด.แต่เป็นเพียงแค่รปภ.เท่านั้นเอง ผู้เสียหายบอกว่าอุตส่าห์หลงรักไม่น่ามาหลอกกันแบบนี้ครับ ตำรวจไปตรวจสอบในมือถือของผู้ต้องหานะครับพบว่ามีการสนทนากับผู้ชายไม่ต่ำกว่า 20 คนมีทั้งพ่อค้านักธุรกิจอดีตข้าราชการเชื่อว่าหลายรายนั้นถูกหลอกให้โอนเงินไปแล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าไปแจ้งความเพราะอาจจะกลัวครอบครัวจะรู้เรื่องเลยทำให้สาวรายนี้ลอยนวลมาถึงวันนี้แหละครับ